สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ อ่าตามแนวทางเลขความฝันของปู่จ่อย ครับ เอฟ ซี ครับผมอืมเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่จ่อย เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกระพานนะครับเนาะคันมักคันชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอืม เพียงอันหน่อยนิดครับใส่ในมือน้อยๆของหันทิมลงไปโมโหมีมือสี่ขึ้นนะครับเด้อ ขอคนละหนึ่งครั้ง เอฟ ซี ครับผมอืมเข้ามาแล้วค่ะอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมเอา เมื่อนี้ปู่จ่อยเพิ่นสิได้ตัวใดหลังจากเพิ่นย้ายวัดมาเปลี่ยนวัดมาอยู่ใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเพิ่นที่ฝันดีบ่ เอฟ ซี เข้าไปชมไปฟังคลิปของปู่จ่อยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมปู่เพิ่นสิเล่าให้ฟังนะครับเนาะ
เป็นไปอยู่แล้วสามลูกยน มาช่วยงานอาจารย์
อ๋อ โอ้จังว่ามาถามปู่ว่าสิบ่กลับไปบ่องเก่าบ่ซั่นดอก
อันมามานี่ครับน้องแกน้อยเด้อ
โอ้
มองมองว่าสิไปอยู่นั่นแหละ
ครับผม
ไปหาไม่ใช่นั่นบ่
ไปอยู่ครับ ไป
ไม่ใช่ห้องสะบัดไหม
บ่
พูดหมูตัวอ่างไหม
บ่ได้ไปครับปู่ ครับผม ครับกรารนมัสการปู่
อ่าเจริญพรโยมพอสบายโยมแม่มานำดอก
ครับ ครับผม
โอ้มาหอดได้ยังมือแล้ว
เมื่อนี้พามาเที่ยวแต่ เพิ่นมาได้สามสี่มื้อแล้วครับ
เออโอ
เพิ่นสิ้กลับบ้านครับผมก็เลย
ไป
พามาเที่ยว
ของเทพเพื่อใบลำที่เกต
เพิ่นสิกลับกรุงเทพพุ่นล่ะครับผม
อ๋อ
กลับกรุงเทพแล้วก็ อย่างว่ามื้อนี้ก็เลยพามาเลาะซะดอก
อืม ผู้เฒ่าเงินมาถวาย
ฝันบ่ปู่
อ่าฝัน
โอ
เงิน้ถวาย เก่าบ่เก่าน่ะ
โอ้เฒ่ามาจากคำชะโนดนะ
อ่าอายุเก้าสิบปีอายุเก้าสิบปี
โอ้ปู่มาจากคำชะโนดบ่ปู่
อืมเอาเงินมาถวายยี่สิบสาม
ฮะ
ยี่สิบสามเต่าโกโสยี่สิบสามสอง
ยี่สิบสามบาท
เออยี่สิบสามบาท
โอ้ยคือมาถวายหน่อยเถอะปู่
ยัก ยี่สิบสามล้านตัวกันว่านั่น
โอ้ยี่สิบสามล้านบ่ปู่
พูดแล้วเนาะ เออเออ สอง
เออ
สองสามศูนย์
เออครับผม
วงวงกลม มาเดี๋ยวเอาปืนมาให้
เออ
ก็บ่อยากรับหรอก ปืนยังไง คือเรื่องจริงคือไปมาคือได้ง่าย
เออ ครับผม
ปืนเนี่ยปืนเนี่ยปืนกับปืนตัวเก่าแล้วนะ จับมาบอกตัวเข้ามาบอกตัวโก้แล้วนะ
เออ เออ
ก็จะเป็นตัวนั่นตัวตัวห้องออกไปนะ
โอ
เพ้ราะว่าเอา
เพิ่นเพิ่นจังไหนปู่คือได้เอาเงินมาถวายเพิ่นนี่ว่าเข้าพรรษาออกพรรษาติ
เออออกพรรษาออกพรรษาแบบทำบุญ
ทำ ทำบุญนำบ่
อืมกับ โยมแม่เนี่ยสิหมอเข้าไปเอานั่นล่ะ
อืม ครับผม
มาโอ้ผมยาวดิ
อืม เออ
ผู้หนึ่งผมยาวผู้หนึ่งผู้สาว
ครับผม
ผู้เฒ่าผู้ชายน้ำหนาดิมา
อืม
แม่น้ำกลนอยากสูบยาเก้านั่นล่ะ
โอ้
หมากที่ค้ำยาที่ก่อเก้าล่ะ
โอ้ เพิ่นบ่ลืมติปู่
บ่บ่เริ่มบ่เริ่ม ต้องไปวันพุธเด้ไอ้เรื่องจริงเด้เนี่ยมันน่ะ
อืมครับผม
หมากสีค้ำยาสีกอก
เอ่อต้อง
วนอยู่เนี่ย
เอ่อเพิ่นเพิ่นท่วงจังซั่นบ่ปู่
ช่วงอยู่หมากสีค้ำยาสีกอกช่วงนั้น
อ๋อครับผมอืม อืมเห็นว่า นำมาท่วงปู่อยู่พี่ติ
แม่
ป้าดตัวบ่ไกลปานนี้เนาะปู่เนาะ
เออแม่
อืม
สองตัวห้องก็ตัดไว้ลางเด้อ
อืม
สองศูนย์เอาไว้ลาง
โอ้
สองศูนย์
สองศูนย์อยู่ล่างบ่ปู่
แม่สองศูนย์เนี่ย
อืม
ขึ้นแต้มลงแต้มสามศูนย์สองศูนย์ล่ะ
ครับผม เออ
แค่นั้น
เอามันบ่เป็นบ่บ่เป็นสามตัวบ่ปู่นี่บ่เป็นบนบ่
มันก็มันสีลงลางอย่างมันลงลางนะ
อันอัน ชุดชุดนี้มันสิเป็นล่างติ
แม่นนั่นตัดออกก็สองศูนย์สามศูนย์ขึ้นแต้มลงแต้มนะเขาบอก
อืม ครับผม อืม
แค่นั้นล่ะเลขลางเขา
สองศูนย์ สามศูนย์
แม่น
อืมเป็นล่าง
เลขข้างบนเก้าศูนย์เก้านะ
ข้างบนน่ะ
อ่ากับสามแปดเท่านะแค่ตัวตัวเขาวงเล็บตัวนี้นะ
อืม
เรื่องเรียนลาง
ตัวใดปูลงเวท
เลขลาง
สองศูนย์นี่บ่
แม่นละ
อืม เส้นนี้เป็นล่าง
สองล้าน สองล้านเปอร์เซ็นต์
สองล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นตัวสองศูนย์ก็
สามสามตัวนี้ตัวใดก็ปู
เก้าสองเอ่อเก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
ตัวเก่าตัวเก่า ตัวเก่า
อันเก้าศูนย์เก้าเป็นบนเนาะบนปูเนาะ
เก้าสี่ อืม เก้าสี่
เก้าสี่อีก
เออแค่นั้นละเอาแค่นั้นพอ
ครับผม
กันมันมามาตัวเก่าก็ซื้อตัวเก่าตัวจีจีหนึ่งเงินเอาเลยลงเฟซไปตัวนั้นบ่ทันลงเลย
เออ ครับลงหมดแล้วได้ปู
เอาเอาซีซีไว้นั่นสั่น
ฮะ
เอาซีซีไว้เนี่ยเอามันลงเลยเด้แม่นบ่
ครับผม
นี่ขีดที่ตัวนั้นนี่นะตัวนี้เด่นตัวนี้ตัวนั้น
อืม สิบสี่
ซีซีว่า
สี่สี่โอ้
เอาลงซีซีเด้
ครับผม
เออเอาลงซีซีตัวเก่านะ
อืม ครับผม
ตัวร่องตัวร่องเขาเสียดอก
อืม
แค่นั้นละแค่นั้นละ
เออเพราะว่าหมากสีค่ำยาสีกอก
เออนี่แหละเอาที่คำยาที่กอก
อืม
ตัวรอง แค่นั้นละ
อืม บ่บ่บ่หนีเลยว่าเถอะปู
วันนี้วันนี้
อืม
วันนี้
อืม
วันนี้ดอก สองศูนย์เอ่อ คืนคืนมันก็สามศูนย์แล้วนะให้เพิ่นกลับเอาก็ได้เลขล่าง
ครับ เออครับผมอืม
แม่นสองศูนย์ศูนย์สองแล้วแต่เพิ่นที่นั่นล่ะ
สองศูนย์สามศูนย์กัดเอาเนาะปูเนาะ
แม่นให้เพิ่นกลับมันกลับมันสิหลายตัวให้เพิ่นกลับเอา
อืมครับผมอืม
ฝันดีอยู่ดอก
โอ้ตั้งตั้งแต่เป็นนั่งเอาอยู่พุ่ม เอ่องูจงอางละมาดปูกับฝันดีเลย
ฝันดี
อืมครับ
เขาเงินมายี่สิบสามนะ
อ๋อ
ยี่สิบสามนี่นะ
เอาเงินมายี่สิบสามล้าน
อืม
ว้าด
ยี่สิบเอ่อยี่สามสิบ เอ่อยี่สิบสามล้าน
โอ้
เอามาเลยรับเอาแล้วบอกว่านี่หมากที่ค้ำยาที่ก่อบ่ลืมเด้
อืม โอ้ อืม มากสีคำป่าสีกอกนี่ก็บ่ลืม
อืม มาเรื่อง
อืม
อืม
นะครับอืม
ตัวคำเก่าเต่าโก
โอ้โสคำเก่าเต่าโกนี่คือสองสามสามสองนี่
อืม แมนอ่า
โอ้
อ่า
ครับผมเห็นว่าชุดชุดสามสองสามสามสองนี่เป็นล่าง
แมนอันนั้น
อ่าลงให้ครบก่อนครับพี่ครับผม
โอ้โอ้โอ้มันลงตัวสามศูนย์เนาะสามสองแค่นั้นครับบอกให้เพิ่นครับแค่นั้นล่ะ
อืม ครับผม ครับผม อืม
พอ
ชุดชุดนี้คือ
บ่หลายตัว
ชุดล่าง
อืม
อืม
อีกสองสามหางเนาะ
แต่ว่าชุดเก้าศูนย์เก้านี่เป็นชุดบน
แมน
กับ สี่สี่
อืมสี่สี่
โหหมากสีค่ำยาสีกอก
เออแค่นั้น
วันทงคงสุดท้ายเนาะปูเนาะ
อ่าวันทุ่งสุดท้าย
อืมครับผม
อ่ะเรียบร้อยรับ
ครับ
รับ
อืม เห็นว่า
กิน
ตั้งแต่พุ่นมาปู ปูฝันตาเรื่องเก่านี่บ่
เอาที่เสาตัวนี้หลายตัวนั้น
ตัวเนี้ย
เออนี่แหละ
อืม
ให้เพิ่นกลับเอา
ครับ
เป็นสองสองศูนย์ให้เพิ่นเก่ามันก็อยู่นี่แม่นเนาะตัวเดียวกันละ
อืม ครับ แม่นนะครับผมอืม
ตัวเดียวกันละเฮาตัดออกซื่อๆแม่นบ่
อืม ครับ
ถึงว่าเอาศูนย์ใส่นี่แม่นบ่
เออ
มันก็ตัวเดียวกันสามก็คือเก่าศูนย์คือเก่า
ครับผมอืม
มันจะมาเปลี่ยนได้ตัวนี้
อืม
แม่นบ่
ครับ
สี่สี่อยากโซ่ไว้ซื่อๆนะ
อืมซีซีนี่มันก็ขั้นเบสนั่นเอาปุ๊บกับ
เล่นเล่นอันนั้นเนาะหวยตะบานเอา
ครับ ครับผมอืมซื้อลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
ลอตเตอรี่ แม่น เนี่ยเป็น
อืมครับ
เป็น เล่นเล่น เล่นเรื่องนี้ก็ลอตเตอรี่อะไรนี่ซุ่มลอตเตอรี่
ครับผม อืมเป็นเลขลอตเตอรี่เบิดเลย
อืม เล่นรถ
อืม
แล้วแต่ผู้มัก
อืมครับ
มันเต็มเลยสิตัวเก่าก็ได้
บ่เต็มแล้วปู
เนี่ย
บ่เต็มดอกงวดนี้
อืม นี่เป็นเงียบๆอยู่ดิ
ครับผมเงียบๆอยู่บ่มีอิหยังดังเด้
เอาเนี่ยเออมันเป็นสั่นล่ะดี
ครับ
ดังไรมันอ่านเรื่องนั้นก็อ่านเรื่องนั้นกัน
<laughs>
โยมแม่ได้เฮ็ดไป
เออ เก้าสี่กับหกสี่หัวขึ้นหัวลงเนาะปูเนาะ
ฮะ เออให้เพิ่นไอ้โยมปว่ามันลงไปหลายมันหลายนะ
เอฟเอฟ เอฟ ครับผมอืม
ก็เก่าก็หกก็เดียวกันนะ
เออ
นั่นนะ ลงแต่ตัวนี้แม่นว่าเก่ากับหกตัวเดียวกันเพื่อนตามเคย
ครับ อืม อืมครับผมกันไว้เนาะปูเนาะ
อืม
อ่าซุ่มซุ่มนี้ตัวกันตัวนี้คือมีอ่าสองศูนย์
อย่างนั้นนะ
เก้าศูนย์เก้าเนาะปู
เออ แม่นเก้าศูนย์เก้า
อ่าเก้าศูนย์เก้ากับสี่สี่เก้าสี่
อืม
อ่าซุ่มนี้เป็นตัวกันด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมสี่สี่เก้าสี่นี่ เอฟ ซี ก็ไปกลับเอาคืออ่าเก้าศูนย์เก้าถึงหกศูนย์หกก็ได้
อืมอย่างนั้น
ครับเนาะเป็นหกศูนย์หกได้มิน
ครับบอกมันสองศูนย์ศูนย์สอง
อ่าหก หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกอีก
เออให้กลับบอก
อืมอืมครับผม
แล้วเรียกบอกแค่นี้แต่คำว่ากลับก็ว่าหยัง
ครับผมอืม
ให้โชคให้มัน
คันว่าทุนหน่อยก็บ่ต้องกลับเนาะปูเนาะ
อืมแม่น
อืม
เออ
โยมมันแท้บางทีเราเก้าศูนย์เก้านี่
เออโยนโยนมันยี่สิบบาทสามสิบบาทก้อน
เออ
เล่นยังได้ปะที
ครับผม
ได้ได้ทำได้ทำนั้นเอา
ครับผมอืม
อยากให้ได้หลายดอกกูว่ามีเอาทำมันมีละ
ครับผม
ยังไม่อยากให้ได้เป็นล้านเป็นล้านหมดละให้เพิ่นเพิ่นมีให้เพิ่นถือซะ
อืม ครับ
บุญเฮาอยู่ พันสองพันเก่าดอก
<laughs> เอาเอาพ่อได้ซื้อกับเขามาวัดเนาะปู่เนาะอืม
แม่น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 ก็ต้มขนมมาวัดแค่นั้นนะ
ครับผมอืม
อืม
เอา เอฟ ซี โศกหมันนะครับเด้อเดี๋ยวอ่า ขอ อาศัยต้นไม้นี่แหละเป็นที่เพิ่งผ้าอาศัย
อืม ต้นยังอ่าต้นพะยุงโอ้
ครับผมเออ อืม อ่ะโศกหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เอฟ ซี ครับผม ยังย้ำตัวเดิมฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ครับผมของปู่จ่อยครับ
คนก็คอ
อ่า อ่าปู่จ่อยกกค้อปู่สะจ่อยเตาโกผู้เดียวนะครับเด้อ
เอา
เอฟ ซี ครับผม อ่า แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะอืมก็ไปใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เช่นกัน ตัวเลขทุกตัวทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับเนาะ บ่มีไผหูจริงจะค้นปูว่า อืมแต่ว่าสิไผสิท้ายแม่นบ่แม่นว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ